สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มหนึ่งกลุ่มนิรนามนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงใบงานที่ 9 ค่ะ ก็คือเรื่องการวางแผนเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ โดยสมาชิกในกลุ่มนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกฤติญา ธาตุทองเลขที่5ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนุชากร นันทพาเลขที่10ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธนัชพร กาหลงเลขที่8ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวฐิติรัตน์ ชินนอกเลขที่18ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิรินทรา บุญญรังเลขที่13ค่ะ
สวัสดีค่ะ และดิฉันนางสาวอรดาพร โคตรสีทาเลขที่2ค่ะ
ค่ะ และตอนที่1นะคะก็คือการกำหนดหัวข้อและก็วัตถุประสงค์ค่ะ โดยหัวข้อที่ต้องการศึกษานะคะ ต้องการศึกษาความพึงพอใจของชาววังบัวเหลืองนะคะ ในการใช้ถนนหมู่บ้านบ้านวังบัวเหลืองอำเภอเพ็ญตำบลเพ็ญจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ต่อมาจะเป็นวัตถุประสงค์ในการเก็บข้อมูลนะคะ 2.1 เพื่อสำรวจความพึงพอใจของชาวหมู่บ้านวังบัวเหลืองในการใช้ถนนภายในหมู่บ้าน 2.2 นำความคิดเห็นของประชาชนไปศึกษาข้อมูล 2.3 เพื่อนำความคิดเห็นของคนที่ใช้ถนนไปพัฒนาค่ะ 3 ต่อมาจะเป็นขอบเขตการศึกษาคือด้านแรกเลยคือด้านเนื้อหา คือการออกแบบและก่อสร้างถนน การบำรุงรักษาถนน ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับถนนค่ะ 2 คือด้านประชากร คือเพศชาย เพศหญิง ช่วงอายุก็คือ 15-30 ปี 31-45 ปี 46-60 ปี 6 และ 60 ปีขึ้นไปอย่างน้อย 200 คนค่ะ ต่อมาจะเป็นด้านระยะเวลาคือวันที่ 10 ถึงวันที่ 17 เดือนกุมภาพันธ์ 2568 ค่ะ สุดท้ายคือจะเป็นด้านพื้นที่ก็คือบ้านวังบัวเหลืองหมู่ 13 อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ตอนที่2นะคะ การวางแผนเก็บรวบรวมข้อมูลค่ะ1ข้อมูลที่ต้องการและแหล่งข้อมูลนะคะ เราจะมีข้อมูลที่ต้องการอยู่4ข้อมูลค่ะ คือ 1 ความสะอาดของถนน 2 การมีหลุมมีบ่อของถนน 3 สิ่งทับไหล่ทางบนถนน และ 4 ความชัดเจนของเส้นจราจรนะคะ แหล่งข้อมูลทั้ง4ข้อมูลนี้จะอยู่ที่บ้านวังบัวเหลืองหมู่ 13 อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีค่ะ วิธีการเก็บข้อมูลนะคะ สอบถามคนบ้านวังบัวเหลืองหมู่ที่ 13 อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีค่ะ โดยเครื่องมือที่ใช้นะคะจะเป็นแบบสอบถามทั้งหมดเลยค่ะ ระยะเวลาที่ใช้จะเป็น 1 สัปดาห์ทั้งหมดเลยค่ะ
2แผนการดำเนินงานนะคะ จะมีทั้งหมดอยู่4หัวข้อค่ะ คือ ขออภัยค่ะ ขั้นตอนที่1นะคะ การเตรียมการ คือเตรียมข้อมูลและแบบฟอร์มในการสอบถามค่ะ ผู้รับผิดชอบคือสมาชิกทั้งหมดในกลุ่มค่ะ ระยะเวลา1วันค่ะ การเก็บข้อมูลค่ะ เก็บข้อมูลจากความพึงพอใจที่ชาววังบัวเหลืองก่อความพึงพอใจในการทำแบบสอบถามค่ะ ระยะเวลา 5 วันค่ะ การตรวจสอบข้อมูล ตรวจสอบความสม่ำเสมอของข้อมูล และตรวจสอบความ ตรงประเด็น ระยะเวลา 1 วันค่ะ การวิเคราะห์ข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูลที่สำคัญและเกี่ยวข้องที่ได้จากคนในพื้นที่ที่สอบถาม และนำข้อมูลไปทำข้อมูลเชิงสถิติค่ะ ระยะเวลา 1 วันค่ะ และสุดท้ายนะคะ การสรุปผลจากคำตอบที่เป็นข้อความค่ะ ระยะเวลา 1 วันเหมือนกันค่ะ
ต่อมาค่ะตอนที่ 3 การวิเคราะห์ความเหมาะสมของแผน 1 นะคะ จุดแข็งของแผนการเก็บข้อมูลนะคะ จะประกอบไปด้วย 1. ช่วยระบุสภาพถนนที่ต้องการปรับปรุง 2. เพิ่มความปลอดภัยในการใช้ถนน 3. วางแผนพัฒนาถนนและโครงสร้างพื้นฐานได้ดีมากยิ่งขึ้น 4. ช่วยให้ชาวบ้านมีส่วนร่วมในการพัฒนา ต่อมาจุดที่ควรระวังความเสี่ยง 1. ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุจากการเดินทางเพื่อไปทำแบบสอบถาม 2. เคารพความเป็นส่วนตัวของผู้ตอบแบบสอบถาม 3. บันทึกข้อมูลหรือคำตอบจากแบบสอบถามอย่างถูกต้องและโปร่งใส 4. เก็บข้อมูลอย่างปลอดภัย และ 5. เลือกกลุ่มตัวอย่างที่เหมาะสม ขออภัยค่ะ เหมาะสมตามวัตถุประสงค์ของการศึกษา
แนวทางการแก้ไขปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะก็คือมี 6 หัวข้อ 1. เปิดช่องทางให้ประชาชนแจ้งปัญหาบนท้องถนนอย่างเช่น ผ่านแอปพลิเคชันหรือแบบสอบถามค่ะ 2. การปรับกลุ่มตัวอย่างให้ครอบคลุมมากขึ้น อย่างเช่น การเลือก ขออภัยค่ะ การเลือกผู้ใช้ถนนจากช่วงเวลาต่างๆ เพื่อให้มีข้อมูลที่ครบถ้วน 3. การหลีกเลี่ยงความลำเอียงในการตอบคำถามอย่างเช่น การใช้คำถามที่เป็นเชิงเปิด เพื่อให้ผู้ตอบสามารถแสดงความคิดเห็นได้อย่างอิสระ และมีการแนะนำให้ผู้ตอบตอบตามความจริงค่ะ 4. การเสริมข้อมูลเชิงลึก เช่น อาจใช้วิธีการสัมภาษณ์เพิ่มเติม หรือการใช้คำถามเปิด ที่จะช่วยให้ผู้ตอบสามารถอธิบายได้ว่าเหตุผลใดจึงรู้สึกเช่นนั้น 5. การเพิ่มช่องทางในการเก็บข้อมูล อย่างเช่น การสัมภาษณ์โทรศัพท์ 6. การจัดการเวลาในการเก็บข้อมูล เช่น การกำหนดเวลาในการเก็บข้อมูลให้ชัดเจนและเหมาะสม เพื่อป้องกันไม่ให้การเก็บข้อมูลล่าช้าและข้อมูลไม่ครบถ้วนค่ะ
ค่ะ วันนี้พวกเรากลุ่มนิรนามก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ